ทาสีแนวดินน้ำไฟลม สาบอินพรหมเทวาทุกกัน
ในช่วงนี้นะครับ ช่องสุรชาติอำนาจเจริญ
ธรณี
ท้ายขบวนเซิงพี่น้องบ้านคำสั่งสร้างนะครับตำบลน้ำคำ อำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรนะครับ พี่น้องเอ๋ย ขอสายกก่อนสี่ประเพณีอีสานเก่า ถึงเหตุข้องตั้งแต่เขา บัดย่ามเข่าสู่วสัน หลังกิมหันสงกรานต์ล่วง ละเลยสู่ฤดูฝน ฝูงหมู่คนกระเตรียมการสืบสารบังไฟโก เอามาโชว์โสเอามาอ้างอลังการงานใหญ่ แห่บังไฟขบวนฟ้อน อ่อนซ้อนลำอารามตา มีผาแดงขึ้นขี่มา
การสำรว
บักสาม
จ เป็นผู้ตรวจ
บักสามมากับนางไอ งามดุดดังเทพไทยสวรรค์ใหญ่สู่ดิน เครื่องประทินประดับโก โอองละออ่อน นำขบวนแห่บังไฟสู่สายตาประชาราษฎร์ จุดบังไฟอาจลาดเพื่อบูชาพญาแถนสัญญาณแท่นบอกข่าวเตือนเคลื่อนสู่การทำหน้าไร ประท่านสายฝนห้ำพื้นประท่านสายฝนห้ำพื้นให้ผืนดินได้จื้นซุ่ม พ่อให้ซุ่มพวกพี่น้องผองลุมไตได้เฮ็ดหน้าพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
ร่วมใจ กันมาประชันขันแข็ง ได้ ตแต่ประเพณี
ในช่วงนี้นะครับพี่น้องครับ
มาเสิร์
ขบวนเซิงพี่น้องบ้านคำสั่งสร้างนะครับอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรนะครับขบวนเซิงสวยงามนะครับ
ให้ สมหมายและได้พรนำส่ง ให้
ช่วงนี้พี่น้อง
ลง ทงนา
หมู่บ้านใกล้กันบ้านใกล้เลื่อนเคียงนะครับมากหน้าหลายตาก็เลยทีเดียวนะครับ
แต่งปัน
ขออนุญาตบาดค่ำนะครับทายพี่น้องเมื่อนี้สุรชาติอำนาจเจริญนะครับมากับทศพลน้อยสายลมหวนนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สาพร้อมทำนำพร โอมนะโม พุทโธเป็นเจ้า ขอ ข้าเจ้าพระบาทราชา
ช่วงนี้แดดล่มล่มตกนะครับ
เดือนหกออกใหม่
อยู่ที่ สนามโรงเรียนบ้านน้ำ
ไป
บ้าน
ชยาโส
น้ำค่ำนะครับ
ขอนครนชาเหนือเก่า ผู้เป็นเจ้าทรงพระเจริญ เป็นสัตว์เนอจะท้องตุ่มไพ ให้ เป็นใหญ่กว่าโลกโลกา มีพลานามัยหายโศก หายจากโรคพยาธิโรคา ดวงใจ
สุรชาติอำนาจเจริญนะครับได้ยินเสียงพิณเสียงแคนบ่ได้ครับอยากฟ้อนใส่นะครับพี่น้อง
พวกไทยบ่าวเหนือใต้อีสาน ขอให้ท่านทั้งหลายอย่าต้อง พวกพี่น้องได้อยู่สุขสันต์
สำหรับมือนี้นะครับเป็นมือเซิงนะครับมืออื่นถ้าพี่น้องอยากเบิงบั้งไฟขึ้นฟ้านะครับมาเบิงเลยนะครับ ที่บ้านนางสร้างเทานะครับ ตำบลน้ำคำอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรนะครับ
สาธุสาขอลาไปก่อน
ช่วงนี้แดดร่มร่มตกนะครับพี่น้อง ทีมขบวนเซิงกับคงสีบ่ฮ้อนปานใดนะครับ อีกจักหน่อยเพิ่นสีโจะสียาวนะครับพี่น้องขบวนเซิงแบบเซิงมันๆนะครับพี่น้อง คันได้ยินเสียงเพลงเสียงล่ำแล้วชัดใช่น้อยสุรชาติอำนาจเจริญกสิอดใจบ่อยู่กสิฟ้อนน้ำมูเพิ่นนะครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามช่องสุรชาติอำนาจเจริญนะครับสุรชาติอำนาจเจริญจะอัปเดตลงให้พี่น้องชมเรื่อยๆนะครับ เอายาวยาว คนที่ฟ้อนอยู่ข้างหน้านะครับพี่น้องคือลูกหลานพี่น้องบ้านดงสว่างบ้านสุรชาติอำนาจเจริญนะครับ ที่มาเดินทางมาจากอำนาจเจริญนะครับ ฟ้อนงามๆล่ะ ขอบคุณมิรักแฟนเพจนะครับนะที่ติดตามช่องสุรชาติอำนาจเจริญนะครับ พี่น้องเอ๋ยสิบปีลำเศร้าปีลำไม่เห็นกันคือเก่า ย้อนว่าบุญของเฮาเคยได้แปลงงมสั่งแต่ปางพุ่นดอกผ่านมา เกิดเป็นคนอยู่ใต้โลกลุ่มฟ้าอย่างลือซาไปไกลสุด มาเน่าแดนเมืองมนุษย์ส่วนบุญหนักน้ำปอง นำประคองเฮาไว้รักษาใจให้เพียรพำให้มีศีลมีธรรมอยู่น้ำกันฉันพี่น้องจนเห็นมองงอมดี อยู่น้ำกันฉันน้องพี่ในพื้นที่เลยเป็นสุขสนุกกินสนุกท่านสู้ประการหักเรื่องล้วนสุขทั้งมั่วสุขทั้งไทยสุขกายใจบ่เอาอังหอดย่ามนอนย่ามนังยังมีสุขตลอดลำย้อนบุญคำดอกซอยสู้ สาธุเด้อให้พ่อตู้แม่ตู้มีอายุดอกเง่าไก่เป็นผู้ใช้ให้ซุ่มหลานได้เพิงเย็นเศร้ายัง บุญกุศลให้น้ำอยู่สู้ไปอย่าคอยเงียงเด้อ ให้เป็นแก้วคูนเมืองเป็นหลักอิงพิงลูกเต้าปกเก้าอย่าโคนเซ่พี่น้องเอ้ย ฝากพี่น้องนะครับแฟนเพจนะครับ ติดตามช่องสุรชาติอำนาจเจริญนะครับสุรชาติอำนาจเจริญนะครับสิอัปเดตลงเรื่อยๆให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับพี่น้อง โอ้ยตาย ตำนานงานบุญบั้งไฟนะครับพี่น้องสุรชาติอำนาจเจริญกับบ่ฮู้คือกันว่า มีพญา ขั้นคาก และกับพญาแถนนะครับมีผาแดงกับนางไอนะครับ โอ้คุบปลาละบัดเนี่ย ปีนี้นะครับพี่น้องฝนฟ้าสิตกต้องตามฤดูกาลนะครับ ในช่วงนี้นะครับขบวนเซิงบ้านคำ สั่งสร้าง ตำบลน้ำคำอำเภอไทยเจริญนะครับ กำลังเซิงอย่าง สวยงามนะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะครับสุรชาติอำนาจเจริญเดินทางมาจากบ้านดงสว่างตำบลหน้าวังอำเภอเมืองอำนาจเจริญนะครับพี่น้องมาถ่ายทำพี่น้องทางไทยเจริญเซิงบังไฟพี่น้อง
สำหรับริ้วขบวนนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับออกทางทางด้านซ้ายนะครับ ทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ขบวนทั้งหมดนะครับ
ในช่วงนี้นะครับสุรชาติอำนาจเจริญ
สำหรับนางนางรำก็ก็รอก่อนแต่ว่า
สุรชาติอำนาจเจริญขออัปเดตขอยุติไว้นะครับ
รถขบวนครับเอ่อก็
เดี๋ยวสิอัปเดตลงเรื่อยๆนะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามในเด้อพี่น้อง
ออกออกด้านนอกนะครับเพื่อ บริ